สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดบทวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่อง Enola Holmes กันค่ะ บทวิจารณ์นี้มีชื่อว่า Enola Holmes เสียงของผู้หญิงและเสียงของประชาชน Enola Holmes เป็นผลงานภาพยนตร์ของ Netflix ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวรรณกรรมชุดสำหรับเยาวชน เรื่อง The Enola Holmes Mysteries อิงจากนวนิยายเรื่อง Sherlock Holmes อีกที และเล่าออกมาผ่านการกำกับของผู้กำกับแฮร์รี่ เบดเบียร์ เนื้อหาในภาพยนตร์เรื่อง Enola Holmes เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ สมัยวิกตอเรียน Enola Holmes เป็นน้องเล็กของบ้านโฮมส์ มีพี่ชายคนโตชื่อไมครอฟ และพี่ชายคนรองชื่อเชอร์ล็อก เอโนล่าถูกเลี้ยงดูโดยแม่ที่มีความคิดแตกต่างไปจากขนบของสังคม เธอสอนทักษะและศาสตร์ต่างๆให้เอโนล่า ทำให้เอโนล่าเป็นเด็กที่ฉลาด และกล้าที่จะออกนอกกรอบที่สังคมกำหนดไว้สำหรับผู้หญิงในยุคนั้น ในเช้าวันเกิดอายุครบ สิบหก ปีของเอโนล่า เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับพบว่าแม่ของเธอหายตัวไป โดยทิ้งเธอไว้เพียงลำพังกับกล่องของขวัญวันเกิด ที่เป็นเพียงเบาะแสเดียวซึ่งมีปริศนาซ่อนอยู่ และมันได้บ่มเพาะความคิดที่จะออกตามหาแม่ เมื่อไมครอฟและเชอร์ล็อกเดินทางมาถึงที่บ้าน ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ที่น้องสาวของพวกเขาไม่สวมหมวกหรือว่าถุงมือ ให้ดูเรียบร้อยสง่างามเหมือนหญิงสาวทั่วไป และเมื่อเอโนล่าได้รู้ว่าไมครอฟตั้งใจจะส่งเธอไปเรียนที่โรงเรียนการเรือนเพื่อสตรีของคุณแฮร์ริสัน เธอจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพื่อไปตามหาแม่ที่หายไป เอโนล่าปลอมตัวเป็นเด็กผู้ชายขึ้นไปบนรถไฟ ที่ซึ่งเธอได้พบกับชายหนุ่มนามว่าทิวส์เบอรี่ ขณะที่เขากำลังหนีจากลินทอน มือสังหารที่ถูกส่งมาเพื่อกำจัดเขา หลังจากที่เอโนล่าช่วยทิวส์เบอรี่ ทั้งคู่ก็มุ่งหน้าไปยังลอนดอน และระหว่างการเดินทาง มิตรภาพของทั้งคู่ก็ได้ก่อตัวขึ้น เอโนล่ายังคงตามหาแม่ในลอนดอนต่อไป แต่ระหว่างนั้นเธอถูกลินทอนทำร้าย ทำให้ตัดสินใจได้ว่าการช่วยทิวส์เบอรี่เป็นภารกิจที่ต้องไปทำก่อนการตามหาแม่ เอโนล่าจึงออกตามหาทิวส์เบอรี่ ด้วยเซนส์ความเป็นนักสืบที่มี หลังจากรวบรวมหลักฐาน ทำให้เอโนล่าเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้ทิวส์เบอรี่โดนปองร้าย นั่นเป็นเพราะแนวคิดที่ต้องการให้มีการปฏิรูปทางการเมือง แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่าเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกสภาขุนนาง ผู้มีสิทธิ์ในการโหวตปฏิรูปร่างกฎหมาย เพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางการเมือง ในตอนแรก เอโนล่าคิดว่าเป็นอาของเขาที่เป็นผู้บงการ เพื่อหวังทรัพย์สมบัติอันมหาศาล แต่แท้จริงแล้วเป็นคุณย่าของทิวส์เบอรี่ต่างหากที่ต้องการให้เขาตาย เนื่องจากเป็นทางเดียวที่จะขัดขวางไม่ให้ทิวส์เบอรี่ลงคะแนนเสียง สนับสนุนร่างกฎหมายปฏิรูป ซึ่งตัวเธอไม่เห็นด้วย หลังจากนั้น เอโนล่าก็ทำการสืบหาแม่ จนได้รู้ว่าแม่ของเธอกำลังวางแผนก่อการร้าย เพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เอโนล่าพบว่าแม่ของเธอยังได้สะสมดินระเบิดเอาไว้เป็นจำนวนมากอีกด้วย แต่สุดท้ายแล้วกฎหมายปฏิรูปก็ผ่านสภา โดยชนะโหวตหนึ่งเสียง และเสียงนั้นก็เป็นเสียงของทิวส์เบอรี่ เมื่อเป็นเช่นนั้น แผนการร้ายที่แม่ของเอโนล่ากับกลุ่มนักปฏิวัติสาวที่วางเอาไว้ก่อนหน้านี้ จึงไม่จำเป็นอีกต่อไป แม่ของเอโนล่ามาพบกับเอโนล่าและบอกลูกสาวเธอว่าเธอภูมิใจในตัวเอโนล่า การดำเนินเรื่องผ่านตัวละครเอโนล่าทำให้เราเห็นสภาพสังคม เศรษฐกิจ การเมืองในอังกฤษในยุควิกตอเรียน ได้รับรู้บทบาทของเอโนล่าที่มีในสังคมว่าเป็นอย่างไร จากบทบาทของเด็กผู้หญิงที่ตามหาแม่ แต่กลับมีเรื่องราวที่ส่งผลกระทบครั้งใหญ่ต่อสังคมและคนหมู่มาก ที่ทำให้เอโนล่าไปได้ไกลกว่านั้น เราจึงใช้แนวคิดการวิจารณ์วรรณกรรมกับสังคม วิจารณ์ในประเด็นเรื่อง เสียงของผู้หญิง และเสียงของประชาชน เสียงของผู้หญิง ในภาพยนตร์เรื่อง Enola Holmes แสดงบทบาทของผู้หญิงทั้งด้านที่ตรงตามขนบธรรมเนียมของสังคม และด้านที่หลุดออกนอกกรอบสังคม ผ่านตัวละครหญิงแต่ละตัวในเรื่อง ตัวละครเอโนล่าเป็นเด็กผู้หญิงที่เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่ มีความคิดนอกกรอบ อันเนื่องมาจากการอบรมเลี้ยงดูโดยแม่ของเธอ ที่ไม่ได้บังคับให้เอโนล่าต้องทำตัวเรียบร้อย เป็นสุภาพสตรีเหมือนผู้หญิงส่วนใหญ่ในสังคม แต่แม่ของเธอสอนศาสตร์ต่างๆให้เธอมากมาย เสริมสร้างให้เธอมีความคิดที่กว้างไกล กล้าคิด กล้าลงมือทำ ให้เอโนล่าสามารถเลือกหนทางชีวิตด้วยตนเอง และจากการที่เธอมีพี่ชายคนหนึ่งเป็นนักสืบผู้โด่งดัง เธอจึงมีความเป็นนักสืบอยู่ในสายเลือดด้วย เมื่อแม่ของเธอหายตัวไป เธอจึงต้องการออกตามหาแม่ แต่พี่ชายคนโต ไมครอฟ กลับพยายามควบคุมดูแลเธอแทนแม่ที่หายไป ต้องการให้เอโนล่าเข้าไปเรียนในโรงเรียนประจำ ที่หญิงสาวส่วนมากถูกส่งไปอบรมกิริยามารยาทต่างๆ และตำหนิเอโนล่าหลายเรื่องที่เธอปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นหญิงสาว รวมถึงการที่ไมครอฟมองข้ามความสามารถของเอโนล่า จนทำให้เธอได้เบาะแสที่แม่ของเธอทิ้งไว้ และหนีออกจากบ้านไปได้ และระหว่างที่ออกตามหาแม่ เอโนล่าได้แสดงให้เห็นถึงความคิดที่ไม่ได้ถูกค่านิยมในสังคมมาควบคุม เช่น เรื่องของการแต่งกาย ยกตัวอย่างในภาพยนตร์ที่เอโนล่าพูดว่า คอร์เซ็ต สัญลักษณ์แห่งการกดขี่ของผู้คนที่ถูกบังคับให้ใส่มัน แต่สำหรับฉันซึ่งเลือกที่ใส่มันเอง ในสมัยวิกตอเรียนที่คอร์เซ็ตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้หญิง เอโนล่าคิดว่าการแต่งกายควรเป็นความเต็มใจของตัวเราเอง ไม่ใช่การถูกบังคับแต่งเพราะมีค่านิยมมากดทับ และเอโนล่าได้ใช้ความรู้ทักษะทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่สอนในการเผชิญโลกความจริงอันโหดร้าย ทำให้ตัวเธอมีการพัฒนามากขึ้น มองเห็นภาพสังคม มองเห็นปัญหาได้กว้างขึ้น ได้ใช้ความเป็นตัวของตัวเอง ทำให้เอโนล่าได้ตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ ที่เธอคิดว่าถูกต้อง โดยไม่ได้กังวลหรือลังเลเลยว่า สิ่งนั้นจะเหมาะสมกับการเป็นหญิงสาวที่อยู่ในสังคมหรือไม่ และยังมีตัวละครแม่ของเอโนล่า และบรรดาเพื่อนๆผู้หญิงของแม่เอโนล่า ในฉากที่เอโนล่าได้พบกับอีดิธ เพื่อนของแม่เธอในร้านน้ำชาแห่งหนึ่ง ซึ่งด้านบนร้านน้ำชานั้น กลับเป็นสถานที่ฝึกศิลปะการต่อสู้ให้กับผู้หญิง เหมือนที่แม่ของเธอเคยฝึกให้กับเธอ แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของผู้หญิงบางส่วน ที่เริ่มจะลุกขึ้นสู้ ต่อต้านความไม่เป็นธรรมในสังคม ไม่ต้องการที่จะถูกกดทับจากขนบธรรมเนียมต่างๆของสังคมอีกต่อไป เพราะเพศหญิงในสมัยวิกตอเรียนมีหน้าที่เพียงบริการสมาชิกครอบครัว เป็นช่วงเวลาที่สตรีไม่มีโอกาสแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคม ศาสนา หรือว่าการเมือง แต่หลังจากที่เอโนล่าได้พบเบาะแสอื่นๆมากขึ้น ก็ได้รู้ว่าแม่ของเธอไม่ได้หายตัวไปเฉยๆ แต่กลับเป็นผู้นำของผู้หญิงที่ต้องการเรียกร้องความเปลี่ยนแปลง และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มขับเคลื่อนสังคมที่มุ่งให้เกิดความเป็นประชาธิปไตยในคนหมู่มาก นำไปสู่ประเด็นถัดไปของเราค่ะ
เสียงของประชาชน การขับเคลื่อนนี้เกิดขึ้นจริงในลอนดอนช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เกิดการผลักดันกฎหมาย The Third Reform Act โดยรัฐบาลของวิลเลียมแกรนสโตน ซึ่งตั้งใจจะขยายฐานการโหวตไปสู่ประชาชนทั่วไปมากขึ้น เป็นการพยายามเปลี่ยนแปลงสังคมให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการปกครองและออกความคิดเห็น มีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นจากที่โดนกดทับจากพวกชนชั้นปกครอง หรือพวกขุนนางแต่ฝ่ายเดียวมาโดยตลอด ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงแสดงถึงเสียงของประชาชนทั่วไปที่ได้พยายามลุกขึ้นสู้กับความไม่เท่าเทียมและการที่ชนชั้นสูงส่วนใหญ่ยึดอำนาจไว้กับตนเองไม่ยอมปล่อย และมองประชาชนทั่วไปมีฐานะและความสามารถต่ำต้อยกว่าชนชั้นของตน มองว่าคนที่ไร้การศึกษาเท่ากับพวกที่ล้มเหลว ไม่สมควรจะได้รับสิทธิ์ในการเมือง เหมือนประโยคหนึ่งที่ไมครอฟพูดไว้ว่า ปฏิรูป พระเจ้าช่วยพวกเราด้วย ถ้ามันมีอะไรสักอย่างที่ประเทศเราไม่ต้องการก็คือ การเพิ่มขึ้นของคนที่มีสิทธิ์ออกเสียงที่ไร้การศึกษาเนี่ยแหละ อังกฤษจะวอดวายแน่ และการแสดงออกผ่านตัวละครไวท์เคาท์ทิเบอรี่ที่เอโนล่าได้ช่วยไว้ในตอนต้นเรื่อง ตัวละครไวท์เคาท์ทิเบอรี่เป็นขุนนางรุ่นใหม่ที่ถูกตามฆ่าจากตระกูลของตนเอง ที่ไม่พอใจที่เขาจะออกเสียงปฏิรูปสังคม ในภายหลังหลังจากที่ทุกอย่างคลี่คลายแล้ว ไวท์เคาท์ทิเบอรี่ก็ถือเป็นส่วนหลักในการเปลี่ยนแปลงสังคม นอกจากนี้ยังมีฉากเสียดสีชนชั้นสูงที่ไม่ได้ต้องการอำนาจเพิ่ม แต่ก็ไม่ได้สนใจการเปลี่ยนแปลง หรือเรียกว่า ignorant ผ่านตัวละครเชอร์ล็อกที่ออกตามหาเอโนล่าจนมาเจอกับอีดิธและได้พูดคุยกัน เพราะคุณไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเมื่อไร้อำนาจ คุณจึงไม่สนใจเรื่องการเมือง อีดิธวิจารณ์ มันน่าเบื่อจะตาย เชอร์ล็อกแก้ตัว ก่อนอีดิธจะตอบกลับว่า คุณไม่สนใจที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะโลกที่คุณอยู่สุขสบายดีอยู่แล้ว ฉากนี้ชัดเจนเรื่องความมุ่งต้องการการเปลี่ยนแปลงในสังคม การส่งเสียงของคนทั่วไปที่ถูกกดทับ และต้องอยู่ในสังคมที่เผชิญกับความยากลำบาก ไร้สิทธิ์ ไร้เสียง ไร้อำนาจที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของตนเองดีขึ้น และจังสังเกตได้ว่าประเด็นนี้แม้ผ่านมาเป็นร้อยปีก็ยังคงมีอยู่ในสังคมปัจจุบัน ทำให้เมื่อเราดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว เรามองปัญหานี้ได้ชัดเจนเกิดความรู้สึกร่วมไปได้ง่าย จากทั้งสองประเด็นที่ได้พูดไปทำให้เห็นถึงตัวละครแม่ของเอโนล่าที่ดำเนินบทบาททั้งสองบทบาท ทั้งบทบาทของแม่และบทบาทของประชาชนผู้เรียกร้องประชาธิปไตย แต่ในเรื่องจะเห็นได้ว่าแม่ของเอโนล่าไม่สามารถดำเนินบทบาททั้งสองบทบาทไปพร้อมๆกันได้ เมื่อแม่ของเอโนล่าต้องการที่จะออกมาเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ก็เลือกที่จะทิ้งเอโนล่าไว้หลังจากที่ดำรงบทบาทของแม่ สั่งสอนและเลี้ยงดูเอโนล่าให้เติบโตมาอย่างดี ในยุควิกตอเรียนที่ผู้หญิงเรียกได้ว่าใช้ชีวิตสวยงามไปวันๆ ถูกกดทับด้วยค่านิยมแปลกๆมากมาย ถูกจำกัดบทบาทในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งแม่ของเอโนล่าที่ถือเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่ ที่ต้องการการขับเคลื่อนทางสังคม ก็ยังไม่อาจทำทั้งสองหน้าที่ไปพร้อมๆกันได้ แต่เธอก็แสดงให้เห็นได้แล้วว่า เธอได้ทำหน้าที่ของเธอได้ดีที่สุด เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งในยุควิกตอเรียนจะทำได้ท่ามกลางสภาพสังคมที่กำลังจะเกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ แต่ด้วยบริบทในสังคมยุคสมัยนั้นก็ชัดเจนแล้วว่า เธอไม่สามารถดำรงทั้งสองบทบาทไปพร้อมกันได้ สุดท้ายแล้วแม่ของเอโนล่าจึงเลือกเพียงบทบาทเดียว และในภาพยนตร์ก็ค่อนข้างชัดเจนว่า แม่ของเอโนล่าเลือกที่จะกลับไปอยู่เบื้องหลัง ไปเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มขับเคลื่อนสังคม มุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อไป ในขณะเดียวกันตัวเธอก็เหมือนว่าจะวางใจเรื่องของเอโนล่าได้ เพราะเห็นว่าเอโนล่าไปได้ไกลกว่าที่เธอคาดไว้ ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นของตัวเอง มีเพื่อนใหม่และสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตนเอง ฉากที่แม่ของเอโนล่าได้มาพูดคุยกับเอโนล่าแสดงให้เห็นว่า เธอภูมิใจในตัวเอโนล่ามาก และเลือกที่จะดำรงบทบาทของประชาชนผู้ต้องการขับเคลื่อนสังคมให้ดีขึ้นต่อไปในอนาคต สรุปแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้มีการนำเสนอบทบาทของผู้หญิง ผ่านตัวละครเอโนล่าที่ไม่อยู่ในกรอบสังคม มีความรู้ความคิดที่กว้างไกล และเมื่อต้องออกตามหาแม่ เอโนล่าก็ได้เผชิญกับโลกความจริง ได้มองเห็นความจริงและปัญหาในสังคม นำไปสู่การลงมือทำสิ่งต่างๆของเอโนล่าที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ได้มีส่วนช่วยให้เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงสังคมให้ประชาชนคนรุ่นใหม่ ได้มีส่วนร่วมในการปกครองมากขึ้น โดยมีแม่ของเธอเป็นจุดเริ่มต้นให้ตัวเธอได้ค้นหา และใช้ชีวิตของตัวเอง โดยไม่ถูกกรอบสังคมมาเป็นตัวกำหนดบทบาทของผู้หญิงที่เธอจะต้องเป็น และบทบาทของประชาชนที่ไม่ยอมถูกกดขี่อีกต่อไป